สวัสดีครับ ว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับ วันนี้วันที่สี่พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ อ่า วันนี้ก็ฝากเบอร์โทรศัพท์ไว้ก่อนนะครับ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ แปด เจ็ด หก ห้า แปด หนึ่ง นะครับ วันนี้ก็พาแนะนำรถที่อยู่ในร้านนะครับ คันแรกเป็นคูโบต้า แอล สองแปดศูนย์แปด นะครับ คันนี้ยางหน้าใหม่นะครับ ยางหลังก็สัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ พอใช้งานได้นะครับ เครื่องเกียร์ดีนะครับ ทีนี้ ราคายังไม่ได้ เช็คสภาพนะครับ แต่ว่าใช้งานได้หมดครับ มีแต่รั่วซึมอย่างเดียวนะครับ ซึมซึมตามซีลล้อบ้างนะครับ เล็กน้อยนะครับ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพันบาทนะครับ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพันบาท คันนี้ลูกค้า จากบ้านดุงนะครับ มาดูรถทดลองขับ แล้วก็มัดจำไว้แล้วนะครับ รอปรับสภาพ ก็จะมีคันนี้นะครับ คันนี้เป็น อิซากิ ที เอส สองสองศูนย์ สองสองศูนย์ห้า นะครับ ตัวนี้ สองสองศูนย์ห้า เดี๋ยวลองสตาร์ท ปิดสวิตช์กุญแจนะครับ เผาหัวเล็กน้อยนะครับ เร่งคันเร่งนะครับ เผาหัวยังไม่นานนะครับ เผาหัวนิดนึงนะครับ ครับ คันนี้เครื่องเกียร์ดีนะครับ ตัวคันนี้ราคาอยู่ที่ ห้าหมื่นห้าพัน นะครับ ตัวเปล่า จะสตาร์ทให้ดูใหม่นะครับ ร้อนแล้วติดง่ายนะครับ เร่งคันเร่งก่อน สตาร์ทติดง่ายนะครับ ราคาตัวเปล่า ห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ต่อรองได้นะครับ ตัวนี้ เป็นรถเพลาเดียวนะครับ ขับเคลื่อนสองล้อหลังนะครับ สตาร์ทติดขับได้ เดี๋ยววันหลังจะอ่ารีวิวให้ดูนะครับ ขับผ้าใบ คันต่อไปเป็นคูโบต้า แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะครับ ราคา สี่แสน นะครับ เปลี่ยนยางใหม่ให้สี่เส้นนะครับ อันนี้ เครื่องเกียร์ดีนะครับ เช็คพร้อมใช้เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้เรียบร้อยนะครับ ส่งฟรี สามร้อยกิโลเมตรแรกนะครับ คันนี้ยังอยู่นะครับ คูโบต้า แอล สี่ห้าศูนย์แปด ดี ไอ Special นะครับ ตัวนี้ ตัวสุดท้ายก่อนจะเป็น สี่เจ็ด นะครับ ราคา สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เช็คเปลี่ยนถ่ายของเหลวเช็คสภาพพร้อมใช้งานนะครับ อันนี้เปลี่ยนถ่าย ข้างหลังชุดท้ายนี่เปลี่ยนใส่ให้ให้ใหม่หมดเลยนะครับ ทั้งแขนลากแขนกลาง โซ่ข้างนะครับ แขนปรับตั้งนะครับนี่ใบผ่านก็เช็คพร้อมใช้นะครับ ซีลไฟออกครบนะครับ คันนี้ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท ส่งฟรี สามร้อย กิโลเมตรแรกนะครับ คันนี้เป็นคูปต้า สามสี่ศูนย์แปด นะครับ ตัวนี้ยังไม่ได้เช็ค เช็คสภาพก็อยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ อุปกรณ์สองชิ้นนะครับ ถ้ายังไม่เช็คสภาพ เครื่องสตาร์ทติดง่ายนะครับ ตัวนี้พอดีสวิตช์กุญแจเสียนะครับ อะไร ยังไม่มีเวลาบิ้วนะครับ ยางมีตำหนิข้างหนึ่งนะครับ ปะมา อย่างหลัง ฝั่งนี้ก็สภาพดีอยู่นะครับ รั่วซึมมีบ้างนะครับ ตามสภาพสามชิ้นนะครับ โรตารี่ตัวนี้แถมนะครับ ตัวนี้ หนึ่งแปดหนึ่งเมตรหกสิบสามนะครับ ตาช้าง ฟันก็ดีอยู่นะครับ รูปทรงไม่สวยฝา ตรงนี้ฝาผุมีอะไรบ้างนะครับ คันนี้ถ้ายังไม่ได้ปรับสภาพนะครับ แสนหกหมื่นห้าพัน บาท ส่งฟรี สามร้อย กิโลเมตรแรก อุปกรณ์สามชิ้นนะครับ มีหลังคาแตกนะครับ ตามสภาพถ้าปรับสภาพเก็บสวยๆ เหมือนประมาณ พวก สี่สิบห้า แรงอย่างนี้นะครับ จะแถมยางหน้าให้คู่หนึ่งนะครับคันนี้ หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท จะแต่ว่าได้อุปกรณ์สองชิ้นนะครับ หน้าหลังนะครับ คันนี้เช็คสภาพพร้อมใช้เก็บรั่วเก็บซึมเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้นะครับ ยันมา เอฟ ยี่สิบแปด อี เอ็กซ์ นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ส่งฟรี สามร้อย กิโลเมตรแรกนะครับ สวยๆนะครับ ท้ายก็แห้งๆ สีสันสวยนะครับ เดิมสีเดิมทั้งคันนะครับ อันนี้สีเดิมเก่าเก็บนะครับ ยางเยืองล้อเรือสวยนะครับ ไฟผ่านก็เต็มหมดนะครับ ยางสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าล้อก็สีเดิมหมดนะครับ แอบเปิบอะไรสวยหมดนะครับ ตัวนี้ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ส่งฟรี สามร้อย กิโลเมตรแรก เดี๋ยวไปชมรถฝั่งนู้นสักหน่อยนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นร้านมีอุปกรณ์นะครับอยู่หน้าร้านนะครับ วันนี้ก็มี คูโบต้า แอล สามหกศูนย์แปด เข้ามาใหม่หนึ่งคันนะครับคันนี้ เช็คสภาพพร้อมใช้นะครับ ยาง ยางใหม่ทั้งสี่เส้นนะครับยางสภาพอ่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสี่เส้นเลย ครับเก้าสิบ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับยัง เพิ่งเปลี่ยนมานะครับ คันนี้สองตัวรถใบดันนะครับ แล้วก็ผานสี่นะครับ เช็คสภาพเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้นะครับ คันนี้ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเช็คสภาพเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้นะครับยางดีสี่เส้น อุปกรณ์ใบดันพันสี่นะครับสองแสน สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทส่งฟรีสามร้อยกิโลเมตรแรกนะครับ เครื่องเกียร์ดีนะครับเช็คพร้อมใช้ให้นะครับ ก็มีสามสิบหกอีกคันหนึ่งนะครับ รอปรับสภาพนิดนึงนะครับ สีสันก็ สวยๆนะครับ รถก็กึ่งไร่กึ่งนานะครับ ข้างในก็จะมีรถฟอร์ดนะครับแล้วก็ยี่สิบแปด คันสองคันนะครับแล้วก็มีอุปกรณ์ ต่อพ่วงบ้างนะครับสนใจดูรถทดลองขับได้ที่ร้านนะครับ ว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับ อันนี้ก็มีบิว เดี๋ยวไปชมรถที่ช่างกำลังบิวให้ลูกค้านะครับ ของเราเก็บพร้อมใช้จริงๆนะครับหรือเก็บอันนี้ เช็คดูให้นะครับพวกคันหน้าลูกบงลูกปืนเฟืองไม่ดีตัวไหน ไม่ดีก็เปลี่ยนถ่ายให้เรียบร้อยนะครับเช็คเช็คให้ดูทั้งเช็คให้ทั้งคันนะครับ ตัวนี้ เช็คชุดโฟวินอยู่นะครับ คันนี้ แอล สามสี่ศูนย์แปด นะครับ ตัวนี้เป็น ดี ไอ นะครับเช็คให้ลูกค้านะครับ คันนี้อีกคันนะครับอันนี้เราก็เช็ค ชุดคานชุด อุปกรณ์ต่างๆนะครับ พวกบูทพวกอะไรเก็บถ่ายทำให้หมดนะครับ ที่มันใช้งานมามันก็มีหลวมมีอะไรผมก็ตัดตัดทำบูทพวกบูทคานพวกบูท คานใบมีดสลักท้าย เช็คให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้ชุด สนใจรถ บิวเก็บสภาพ พร้อมใช้นะครับ ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ แปด เจ็ด หก ห้า แปด หนึ่ง นะครับ ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะครับ สวัสดีครับ